สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า จ้าแล้วยายน้องพามาเบิ่งม่อนเด้อค่ะเป็นเพื่อนจ้าม่อน ม่อนนะคะม่อนม่อนโอ้ย มาเบิ่งดูค่ะเบิ่งวิถีชีวิตของม่อนเขานะคะพาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเบิ่งยามมื้อแลงค่ะเพราะว่าไอ้เจ้าของ ผู้เพิ่นเลี้ยงผู้เพิ่นนี่เพิ่นกะเพิ่นกะยากยามเว้นนะคะก็ยายน้องก็เลยพาเพื่อนๆมาเบิ่งยามมื้อแลงเลยค่ะเด้อเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งโตม่อนดูค่ะโตม่อนซึ่งตอนนี้มันใหญ่แล้วค่ะมันใหญ่มันจะเริ่มเพิ่นเอิ้นว่ามันมันมัน มันจะสุกนะคะมันจะสุกนะคะเนี่ยเพิ่นเพิ่นก็จะเอาตะไคร่นะคะเอาตะไคร่หรือคันคนไอ้สมัยเก่าเฮาเอิ้นจอเนาะค่ะเนาะเฮาเอิ้นจอนะคะเนี่ยเพิ่นจะเอามาวางวางเพื่อให้มันไต่ขึ้นมา เพื่อซึ่งเขาจะมาทำรังมาทำรังอยู่ในไอ้ ตัวนี้นะคะค่ะ ก็เยอะค่ะเยอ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 ะนะคะว่าเพื่อนเพื่อนเอามาเบิ่งนี่กะ นี่ แข้งมอนเพิ่นก็บ่คือแข้งมอนเฮาสมัยตะกี้เด้อเพื่อนเพื่อนจ๋าน่ะอ่ามันก็จะมีตัวที่มันจะขึ้นมาเพื่อเขา เขาจะทำรังของเขาแล้วนะจ๊ะเพื่อนเพื่อนจ๋าเขาจะทำรังแล้วค่ะ จ้า คันเฮามาย่ำมื้อเว้นสิเพิ่นก็บ่อยู่เนาะค่ะเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนก็ลูกๆหลานๆนี่แหละจ้ะเขาก็ทำการเลี้ยงเลี้ยงนะคะก็เลยมา เวลานี้นะคะก็เลยมาส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนั่นบ่ค่ะ นี่โตมอนนะคะโตมอน โตมอนโตไหมนะคะ อ่าเบิ่งวิธี การอยู่การนี่ของเขานะคะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยเขาจะการเลี้ยงม่อนเลี้ยงมากับวิธีของการม่อนเนาะค่ะเนาะม่อน ของวิธีของเขานะคะเขาจะกินกินกินค่ะเบิ่งเขาบัดไอไอ ม่อนสมัยตะกี้เนาะสมัยตะกี้ไปเก็บม่อน <laughs> เอากระตาไปเก็บม่อน ไปเก็บม่อนซอยพ่อซอยแม่ซุมื้อนี้บ่ได้เก็บเลยจ้าสบายหลายเบิ่งดูน่ะนี่เพิ่นสิตัดมาวางเลย ตัดมาวางเลย นะคะใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็เพิ่นก็จะเอาม่อนมาวางแล้วค่ะเพิ่นจะวางเพิ่นว่าได้ยินแต่เพิ่นว่าเพิ่นจะวางเป็นรอบสุดท้ายแล้วว่าซั่นว่าอ่ามื้ออื่นเพิ่นก็จะปล่อยให้เพิ่นมันขึ้นมันขึ้นมันจะขึ้นมาตรงรังนี่ค่ะนี่นี่รังคือรังรังรังม่อนนะคะรัง รังม่อนหรือรังจอที่เพิ่นเอิ้นจอนะคะนี่ อ่าไอ้จอจออ่าสมัยซุมื้อนี่เพิ่นจะใส่เออเพิ่นใส่จอลวด อืมง่ายเนาะ สมัยตะกี้จอ <laughs> จอบักใหญ่เอาตัว <laughs> เก็บตัวเก็บตัวม่อนนะคะเก็บตัวม่อนเขาขึ้นขึ้นใส่จอนะคะตะกี้นะซุมื้อนี่เขาเพิ่นจะวางสิล่ะค่ะเอาจอวางเนี่ยจออ่านี่แหละค่ะคือจอจอจอสมัยใหม่นะคะจอสมัยใหม่นี่จ้ะอืมเพิ่นจะวางวางพอโตเพิ่นสุกหมายถึงโตเพิ่นเพิ่นเพิ่นอิ่มตัวไงค่ะเพิ่นอิ่มตัวเพิ่นจะบ่กินอาหารแล้วนะคะคือคือตัวของเพิ่นนะคะตัวของม่อนตัวของไหมนี่เพิ่นจะบ่กินอาหารนะคะเพิ่นจะบ่กิน เอาม่อนให้เพิ่นเพิ่นก็บ่กินนะคะค่ะเพิ่นเพิ่นก็จะทำการ เพิ่นเพิ่นก็จะทำการนี่นะเบิ่งเบิ่งวิธีเพิ่นเพิ่นจะเอาไอ้ไอ้ไอ้ม่อนให้ ให้ม่อนนะคะ อ๋อต้องเอาขึ้นจังซี่ก่อนเอาอ๋ออ๋อบัดนั้นบัดนั้นก็จะเอาลงติ
ค่ะ ค่ะ เอาลงจั่งค่อยสิเอาลง
อืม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 
ถึงสิ อั่น หนูสิ อั่น โรยปูนขาวนำ มันนั่น เดี๋ยว เดี๋ยวตอนมันนั่น ตอนมันสุกแล้วมันสิเหี่ยว มันสิเปียกแหม มันสิชื้น
โอ้
ต้อง ต้องโรยปูนขาวก่อน ก่อนจั่งค่อย จั่งค่อย อั่น เกลี่ย
อืม ต้องเอาปูนขาวโรยซะก่อน
ค่ะ ปูนโรยแล้วก็ให้ อั่น ค่อยค่อยสิเกลี่ย อ๋อปูนขาว
นะคะ ตอนวิธีเพิ่นจะยกเพิ่นจะยกจอขึ้นนะคะ อ่าการยกนะคะ
เฮ็ดสำบายเลยนะ
อืม
ก็เราสิขึงเชือกไว้ก่อนแล้วก็วางจอ
<laughs>
แล้วมันก็ เราก็ยกเชือกขึ้น
อืม อืม เพิ่นละเฮ็ดสบายนะคะนี่นี่นี่วิธีการของเพิ่นนะคะ อ่า วิธีที่เพิ่นเพิ่นจะเอา เพิ่นจะวางจอวางจอลงว่าเพิ่นจะเอาไอ้ เพิ่นว่าเพิ่นจะโรยปูนขาวซะก่อนนะคะเดี๋ยวเบิ่งเฮาเบิ่งมื้อนี้เฮาเบิ่งเบิ่งวิธี วิธีการเลี้ยงม่อนของเพิ่นนะคะ อ่าเพิ่นยกจอนะคะนี่จอเขาเอิ้นจอนะคะ อ่าจอแต่ว่าเป็นจอลวดค่ะมันมันมันจะบ่คือจอไม้สมัยเก่าเฮานะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า
เวลาทำความสะอาดมันง่ายนะ
อืม
เอา เอาใส่ล้นออก
อ๋อ
ใส่พริก
เอา ทำความสะอาดเนี่ยเฮาอันเฮาบ่ได้ปั่น
จอ บ่
อืม
บ่ได้ บ่ได้ปั่นบ่ได้หยัง
เออ
เอา อั่น ไฟลนเมื่อคืนนี่ล่ะ ลนแล้วก็ล้างออก
เออ อ๋อ ไฟมันก็จะไอ้ไอ้ล้นไอ้ใยที่มันติดอืม
ค่ะ
อืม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  ง่ายค่ะง่ายค่ะ
มันก็จะเป็นขี้ฝุ่นนะ
อืมวิธีทำความสะอาดจอ โอ้ยตะกี้เนาะเฮาก็ไม่คอยหมิ่นคอยนี่น้ำน้ำใสจอเนาะ อ่าเพิ่นเอิ้นใส่จอเนาะที่เพิ่นขดอะอืม
แม่น
อ่า ปูนขาวปูนขาวนี่ปูนขาวหมู่หมู่เฮาเอา ใส่พืชผักเฮานี่บ่
บ่ค่ะมาจากโรงงาน
อ๋อจากโล
เพิ่นสิอบฆ่าเชื้อแล้ว
อืม อบฆ่าเชื้อแล้วอ๋อโรย
บ่ให้มันนั่น เวลาถ้ามันเหี่ยวมันสิบ่ได้ชื้นเพราะว่ากว่ามันสิทำรังเสร็จมันก็สิสองมื้อ
อ้อ
เดี๋ยวมันขึ้นรา
โอ้สองมื้อมันทำรังอยู่สองมื้อ
ค่ะ
อ๋อป้องกันเชื้อรา
ปล่อย ค่ะ ม่อนนี่ก็รอบนี้มัน ลงม่อนแออัดแหน่จักหน่อยมันก็เลยบ่ค่อยดีปานใด
อืม อืมตัวม่อนสวยเด้อสวย
ทาแป้งให้ทาแป้งให้
อ๋อ ทาแป้ง <laughs> ทาแป้ง ทาแป้งให้ม่อนให้ไหมแล้วก็ม่อนตัวไหมตัวไหม อืม
แป้งให้เขา
อืม
เดี๋ยว จะได้ทำรังสวยๆ
เดี๋ยวเขาเขาเขาจะทำรังแล้วนะคะเขาจะทำรังแล้วอันนี้ก็คือเป็นการโรย โรยโรยปูนขาวนะคะเพื่อป้องกันเชื้อรา
ถ้าส่อง ส่องเบิ่งดีๆมันก็จะตัวสีชมพูล่ะตอนนั้น
อืม เขาเริ่มเริ่มเริ่มจะเป็นตัวสีชมพูแม่นบ่
ค่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวสังเกตเบิ่งอ่าเบิ่งส่องส่องมาทางนี้เบิ่ง มันเห็นแสงไฟมันสิสะท้อนแสงไฟ
มันก็จะอ่า
แสงไฟจะลอดตัวเขาได้คือเขาทายเขาทายหมุนออกหมดแล้วเดี๋ยวเหลือเขาเหี่ยวออกเหี่ยวออกแล้วเขาก็สิ อันนี้
อืมเขาก็จะชักใย
ค่ะ
อืม เดี๋ยวมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นตอนแลงมาเบิ่งมาเบิ่งวิธีการชักใยของเขาเนาะ ยามมื้อแลงเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าหนูเอาผ้ามุ้งเขียวคลุมมันก็สิเห็นอยู่ดอก
อืม
แต่ว่าถ้าเอาผ้าผ้าทึบคลุมมันสิบ่เห็น เพราะว่าช่วงระยะซักใยสิบ่บ่เปิดบ่ได้เปิดฉาก ตัวนี้เดี๋ยว
ปูนขาวนี่สั่งมาจากโรงงาน
ค่ะ
ป้องกันเชื้อราเอ๊เฮา เอาไปใส่ผักใส่หยังได้บ่เนี่ยปูนขาวหมู่เนี่ย มันถึแบบเดียวกันบ่เฮาไปปอก
มันก็ได้เยอะค่ะแต่ว่ามันแห่งสิเปลืองเขา
อ๋อมัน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 แพงปานใดหมู่นี่
มื้อนี้มัน มันถุงละจักบาทบ่เนี่ยหนูจำบ่ได้เก้าสิบบาท
อืม อ๋อ
เก้าสิบหรือสี่สิบห้า นั่นนี่ถุงละเก้าสิบน่ะนี่ อันนี้ตั้งแต่อันนั้นบ่บ่เบิ่งราคา
อืมมีแต่ซื้อ
เนื้อมีแต่อันให้เขาหักเอาเลย
เอออยู่ในอยู่ในนี่เลย
ในค่าหักไอ้ขายไหมเสร็จแล้วเขาก็ เขาก็จะหักเอา ค่าเคมีค่าหยัง
อืม
เพราะว่าเขา มันก็จะมีหลายอย่างหลายบางอย่างอยู่ สองสามอย่าง ปูนขาวแล้วก็คลอรีนไว้ล้างโรงเลี้ยง ฟอร์มาลีนไว้อบโรงเลี้ยง โรงเลี้ยงเขาก็จะห่อผ้าอันนี้ผ้ายางข้างนอกผ้าสแลนบาง แต่ว่าอันนี้ รูดผ้าดำนี่มัน ผ้ายางดำไว้ถ้าอบโรงเลี้ยง ไว้อันยามอากาศหนาวพร้อม
อืม อัดฆ่าเชื้อ ยามนั่น
ค่ะยาม เอาเอาไหมออกเบิดแล้ว
อืม จ้ะเพื่อนๆจ๋าเฮาก็มาเบิ่งนำกันนี่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งดูเบิ่งม่อนดูจ้ะสวยสวยงามจ้ะเพิ่นก็ จ้ะเพิ่นก็ใส่ปูนขาวเนาะจ้ะเนาะเอาปูนขาวเพื่อไอ้ป้องกันเชื้อราหลังจากที่มันมันสุกม่อนมันสุกที่หมายถึงว่ามันบ่กินม่อนอีกแล้วนะคะมันจะถ่ายมูลถ่ายหยังนะคะมูลที่มันถ่ายออกมาแล้วมันก็อาจมันก็จะมีน้ำเหี่ยวมีน้ำหยังจ้ะเพิ่นก็จะป้องกันตรงนั้นค่ะป้องกันเพื่อบ่ให้มีเชื้อรานะจ๊ะ ซึ่งต่อไปเพิ่นก็จะงดให้อาหารซึ่งเพิ่นจะให้อาหารมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายจ้ะเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้มื้อสุดท้ายจะให้นะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆจ๋ามาเบิ่งการให้อาหารนะคะการให้อาหารม่อนนะคะม่อนให้อาหารตัวไหมนะคะก็ถึงก็เอาใบม่อนนะคะโอ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นให้บ่มันบ่คือเฮาให้ตะกี้เลยนะคะสมัยตะกี้เฮาก็เก็บเอาตั้งแต่ใบมันมาเนาะค่ะเบิ่งพุ่นล่ะเพิ่นเอา <laughs> เอาไปต้นมาเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าเบิ่งไงค่ะเบิ่งกัน อืม นี่ค่ะ
เฮ็ดสำบายหลาย
อ่าสำบายสำบายคักเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ให้เยอะค่ะเพิ่นบ่ให้เยอะเพราะว่าตัวม่อนมันมันอิ่มตัวแล้ว มันอิ่มตัวแล้วนะคะ เพิ่นจะบ่ให้เยอะนะคะ จ้ะเพิ่นก็ อืม เฮ็ดสำบายบ่คือเฮาตะกี้เนาะค่ะตะกี้โอ้ย ไปเก็บไปหาบ หนักปานใดก็หาบ นะคะ
เก็บใบน้อยปานใดก็เก็บแล้ว
อ่า ใบน้อยปานใดก็เก็บรีดเอารีดเอาเก็บเอานะคะเก็บเอา อืม อันนี้โอ้ยเอามาเป็นต้นเป็นงาเลยนะคะ <laughs> อ่า หลังจากที่เอาปูนขาวโรยนะคะโรยเพื่อป้องกันเชื้อราของเพิ่นนะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้ก็ เริ่มเอาลงให้เขา ซึ่งไอ้ กะเพิ่นก็บอกว่าเอาเป็นเป็นงวดสุดท้ายแม่นบ่
ค่ะ
อืม
มาสิให้งวดสุดท้าย
อืม งวดสุดท้ายแล้วเขาก็เขาก็ แม่นเอาให้เขาก็บ่กินอีกนะคะเขาก็เขาอิ่มโตแล้ว แม่นเราเอาให้เขาเขาก็บ่กินนะคะก็ทิ้งทิ้งไปซื่อๆนะคะทิ้งไปซื่อๆ
แล้วก็เฮ็ดให้ใบเฮ็ดผักหลอกเปื้อน
อาฟักหลอกเออ
เพราะว่าเหี่ยวหงในใบหมอนแล้วก็อันนี้
อาอืมๆ อ่านค่ะเพื่อนๆจ๋าวิธี วิธีการ การเอาเอาเอาให้เพิ่นกินเพิ่นก็จะขึ้นเพิ่นจะขึ้นมา เทิงต้นม่อนเรานะคะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะ เพิ่นก็จะเริ่มไต่ขึ้นมานะคะไต่ นี่นี่นี่ไงนี่ไงเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะเริ่มขึ้นมาแล้ว <laughs> เริ่มขึ้นมาแล้วแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งด้านนี้เบิ่งนี่ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังกำลังสิขึ้นมานะคะขึ้นมาขึ้นมาเพื่อจะมากินมากินใบม่อนค่ะมากินอาหารนะคะเริ่มขึ้นมาแล้ว อ่าก็บอกว่าเพิ่นจะให้ให้เป็นไอ้รอบสุดท้ายแล้วค่ะรอบสุดท้ายนะคะ ค่ะ แม่นเอาให้เขาก็บ่กินนะคะเขาก็บ่กินมันเอา ไว้ก็เขาก็จะชักใยแล้วนะคะเขาชักใยป้องกันป้องกันการสกปรกของรังไหมนำนะคะ อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งวิธีเขาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาขึ้น เบิ่งเขาขึ้นใบม่อนนะคะเบิ่งเขาขึ้นกินกินม่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า อืมนี่เขาก็กำลังขึ้นนะคะ ถ้าเราฟังดีๆเราจะได้ยินเสียงเขากินนะคะ จะได้ยินเสียงเขากินนะคะ อืม กำลังขึ้นมานะคะก็กำลังขึ้นมากินค่ะขึ้นมากินกินใบม่อน กินม่อนนะคะ อืม
ตัวที่ยังบ่สุกมันสิขึ้นมากิน
อืม เพิ่นเพิ่นจะเอิ้นว่าม่อนสุกจั่งใดล่ะจ้ะเพิ่นเอิ้นม่อนสุกถ้ามันสุกแล้วเพิ่นมันบ่ขึ้นนะคะมันก็จะไปขึ้นขึ้นไปก็คือมันจะไปจับไปจับรังไหมค่ะมันจะไปจับรังเอ้ยเอ้ยไปจับไอ้
จ้อ
จอนะคะไปจับจอนี่ค่ะ นี่ตัวที่มันที่มันสุกก่อนแล้วมันก็จะไปจับอยู่ที่จอจังซี่ล่ะค่ะ ค่ะมันจะขึ้นมันจะรู้รู้ว่าตัวตัวใดที่มันที่จะสามารถสร้างรังได้นะคะ นี่ค่ะมันจะขึ้นไปอยู่จั่งซี้ค่ะ นี่นี่หมายถึงตัวที่ตัวที่เขาอิ่มโตแล้วนะคะ เขาสุกแล้ว ไอ้ตอนกลางคืนสิมันส่องบ่เห็นนะคะบ่เห็นความความสุขของเขาความสุขของเขามันจะเป็นสีชมพู เป็นสีชมพูไอ้สวยงามค่ะ สวยงามส่องไฟจังซี่กะกะกะบ่ค่อยเห็นนะคะ ไฟมันบ่แกกบ่ชัดนะคะ เพราะว่ามันมันค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ามันค่ำแล้วจ้าพาเพื่อนๆมาเบิ่งนี่เพิ่นค่ะ สำหรับตัวตัวที่มันมันมันจะบ่กินแล้วค่ะ ถ้าตัวใดบ่กินมันจะขึ้นไปจังซี่ล่ะค่ะ มันจะขึ้นไปอยู่ทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าหม่อนมันสุกแล้วนะคะหม่อนมันสุกแล้ว หรือมันอิ่มตัว มันอิ่มตัวมันพร้อมที่จะชักใยแล้วนะคะ ตัวที่มันบ่ทันได้พร้อม มันก็มันก็จะกิน กินอาหารค่ะ มันก็จะขึ้นมากินจังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า อืม นี่จ้ะมันจะขึ้นมากินนะคะ อ่าเบิ่งเขาดูเบิ่งเขาขึ้นมาดู อืม <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตของของเขาค่ะค่ะวัฏจักรวัฏจักรของเขานะคะก็จึงเพิ่นก็เอิ้นม่อนม่อนอันนี้เพิ่นเอิ้นมันนอนมันนอนใหญ่มันสิสุกนะคะอ่าม่อนนอนหนึ่งนอนสองนอนสามนอนสี่ค่ะเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะนอนขี้ขนเนี่ยเพิ่นว่านะคะ <laughs> นี่ก็คือม่อนคำว่านอนก็คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นไอ้เพิ่นเอิ้นว่าม่อนนอนน่ะคือเพิ่น เพิ่นลอกคราบนะคะเพิ่นลอกคราบหรือเพิ่นถ่ายคราบออกเพื่อเพื่อเพื่อจะถอดคราบเพื่อให้ตัวเพิ่นใหญ่ขึ้นอย่างใดล่ะค่ะนะคะคือมันก็เป็นไอ้ อันไอ้วงจรชีวิตของเขานะคะวงจรชีวิตของไอ้ ของไอ้พวกหนอนนะคะของพวกหนอนอ่าของพวกหนอนหนอนต่างๆนะคะไอ้ม่อนเนี่ยก็คือการม่อนเขาก็อยู่ในประเภทของหนอนนะคะ ประเภทของหนอนแต่ว่าเวลาเขานี่แหละเขาก็จะสร้างรัง สร้างรังนะคะเขาก็ ต่อจากนั้นเขาก็วัฏจักรของเขาเขาก็จะมีการ ออกมาเป็นเป็นเป็นแมง แมงกะบี้หรือแมงกะเบื่อแมงกะเบื่อแมงผีเสื้อแต่ว่าไอ้ตัวม่อนนี่ตัวผีเสื้อเขาเขาเขาปีกเขาจะบ่แข็งแรงนะคะเขาจะบินบ่ได้นะคะเขาจะบินบ่ได้หน้าที่ของเขาก็คือการมาผสมพันธุ์แล้วก็จะ จะไอออกไข่ออกไข่เป็นเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะคะอ่านั่นก็คือจบวัฏจักรของเขานะคะหลังจากที่เขา ไอ ไข่เขาไข่ออกมาเขาก็จะไป ฟักตัวเป็นตัวน้อยตัวอ่อนแล้วก็จะเป็นวงจรชีวิตของเขาต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้า นี่แหละเป็นวงจรชีวิตของหม่อนเขาอีหลีพูนมันก็กำลังขึ้นนะคะ เขากำลังขึ้นกินม่อนแต่ว่าเสียงบ่ค่อยดังแฮงปานใดดอกเพราะว่ามันมันเริ่มสุกเนาะ
ค่ะ
มันเริ่มสุก
มันหน่อยแล้ว
อืมมันมันตัวที่มันบ่ทันสุกนั่นมัน มันบ่เยอะ มันบ่เยอะ มันก็เลยบ่แย่งกันกินบ่ชิงกันกินถ้าตัวมันเยอะแล้วโอ้เสียงนี่ดังสวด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  เสียงมันกินนะคะอันนี้บ่ค่อยบ่ค่อยได้ยินเสียงมันมันมันจะเสียงจะเริ่มเงียบ พาเพื่อนๆมาเบิ่งนะคะเบิ่งวงจรชีวิตของเขานะคะคือการนี่แหละการพอดีกับมาเบิ่งมาเบิ่งเขากำลังเอาอาหารเอาอาหารหรือเอาม่อนนะคะเอาม่อนเพิ่นเอิ้นว่าเอาม่อนเอาม่อนเกีย เกียเกียม่อนเกียม่อนนะคะเกียม่อนเอาม่อนให้ม่อนให้ม่อนไอ้ม่อนม่อนหรือไหมอ่ะใบม่อนใบม่อนเพิ่นเอิ้นนะคะใบม่อนให้ตัวไหมนะคะให้ตัวไหมอันภาษากลางเฮาเพิ่นก็เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นม่วนม่วนเนาะโตไหมเขาซั่นนั่นว่านะคะแต่ว่าบ้านเฮาก็เอิ้นม่อนนะคะม่อนเอาม่อนให้ม่อนกินนะคะนี่แหละค่ะจ้าเพื่อนๆจ้า ป้าป้าเพื่อนเฮามาเบิ่งนะคะมันก็การคำ เลี้ยวค่ำแล้วก็มาเบิ่งยามค่ำเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานหลายหลายหน้าที่นะคะหลายหน้าที่แล้วก็ไปไร่ไปนานะคะก็ต้องไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำอยู่นานะคะนี่ก็เป็นเวลาว่างอีกเวลาหนึ่งสำหรับที่เพิ่นจะเฮ็ดนะคะเพิ่นจะ ใช้เวลายามมื้อแลงซี้ค่ะแล้วเพิ่นก็ อ่าไปตัดม่อนตัดหยังก็โชคดีนะคะเพิ่นบ่ได้เก็บคือสมัยเก่าเพิ่นนะคะไปเอาคราวเดียวไปตัดเอานะคะไปตัดเอาจ้าหลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอา เอาเอาตัวนี้ลงเลยแม่นบ่
เอาจอลงค่ะ
อ๋อ
จอลง
เอาจอลง
แล้วก็สิได้เอาผ้าคลุมมันสิบ่เห็นซะนี่
อ๋อเอาเอาลงมาแล้วต้องต้องเอาผ้าคลุมอีก
ค่ะเพราะว่าอันผ้าคลุมไว้เพราะมันนั่น มันจั่งใดล่ะถ้าผ้าบ่เอาผ้าคลุมแล้วมันเทาชักใยบ่ค่อยอันนี้
อืม
มันยายทั่วทีปทั่วแดน
มัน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 ต้องการความความพักผ่อนนำ
ค่ะ
อ่า ต้องการความมืด อ่า นะคะมันก็จะเริ่มแล้วเอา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 จอลงนะคะเอาจอลงพุ่นน่ะ เบิ่งดูเบิ่งวิธีเอาจอลงดู อ่า จ้ะเอาจอลงนะคะตัวที่ตัวที่มันสุกนะตัวที่มันสุกหรือตัวที่มันอิ่มตัวแล้วเพิ่นเอิ้นม่อนสุกนะคะมันก็จะขึ้นมาอยู่เทิงจอจั่งซี้ล่ะค่ะค่ะมันจะมาอยู่เพื่อมันจะ ไอเตรียมเตรียมสถานที่ของเขาที่จะทำรัง <laughs> รังไผรังมันนะคะเขาจะอยู่ไผอยู่มันเถอะอ่า
เลือกหม้องเอา
อ่าเลือกเอา นี่ค่ะ แล้วก็ตัวที่เขาบ่ทันไอ้เขาบ่ทันได้เต็มที่เขาบ่ทันอิ่มบ่ทันอิ่มโตแล้วก็คือเขาบ่ทันสุกเขาก็จะกินม่อนนะคะก็จะกินม่อนถ่า อ่ากินม่อนถ่าแต่ว่าเพิ่นก็คาดการณ์ว่าคือมื้ออื่นเช้านี่คือสุกหมดมันวะ
ค่ะมื้ออื่นมื้ออื่นเที่ยงเที่ยงพู้นละ
อืม
เที่ยงแต่ว่าแห่งผ้ายกจ้อก็สิเป็นมื้อฮื้อตอนมื้อฮื้อตอนแลงค่ะ
อืมอืมอืมในช่วงยกจ้อเดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะว่าเพิ่นยกขึ้นจั่งใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะ มาเบิ่งจอมาเบิ่งไอ้ไอ้ รังไหมน่ะค่ะรังไหมอยู่ในจอนะคะเพื่อนๆจ้า
ก่อนเก็บรัง
อืม เดี๋ยวยายน้องก็จิมีโอกาสก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆเฮาเห็นนะคะจ้าเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ยายน้องก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะจ้าที่มีให้แก่ยายน้องภายในมื้อนี้วันนี้หรือทุกมื้อที่ผ่านมาได้จ้ะเด้อขอขอบคุณขอบคุณค่ะค่ะค่ะยายคุณจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อเอ้ามาเบิ่งอันเพิ่น นั่งนะคะเบิ่งเพิ่นนั่งตอนเพิ่นนั่ง นี่จ้ะจ้ะเพื่อนๆจ้า
มาได้เฮ็ดเก้าอี้อัน อันนี้มันจั่งค่อยสำบาย นี่แม่
อืม
พอได้เสียชั้นล่าง แต่กี้โอ้ย เอาไม้ นั่งเก้าอี้ตู้ถัดไปเนาะ
เพื่อนจ๋าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เมื่อย